นี่ไง ของจริงปลากอ แล้วผมมาเคาะปลั๊กทำไม
บดมันกัดปลากอ <laughs> อู้ตัวนี้ตัวใหญ่ปะ
ใจเย็นพี่ไม่มีใครเลย แปลนะ
แต่ผมแปลที่เล่นเล่นเลย
เป๋ดิสองตัว
ผมเห็นแต่เมื่อวานแล้วมันกัดของน้าบอยอะ ช่วงบ่ายๆอะ ช่วงนั่งเล่นไพ่อยู่
แล้วพี่บอยกอทั้งวันเลยพี่
แกเทียบปลากออยู่แล้วนะบอย
บอยตัวนี้
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
บอยบอยยาขาดอะ
เออแต่แกก็ขาดอยู่นะเมื่อวานปลากอแกสายแกมันเล็ก
ขาดไปทุกแมตช์อะ ได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่เล่นเลยเล่นเลย
เอานะ
ผมบานนะ
ไซส์ใหญ่เนี่ย
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
โลโลปลา
โอ๊ยไม่เท่าไหร่ละ
เอ้ยสมบูรณ์ตัวเนี้ย
อืม
ตัวนี้ไม่มีแผลเลยอะ
ตัวนี้สวยนะ ตัวนี้เลี่ยมมันเลี่ยมเป็นบางตัว
ตัวนี้เลี่ยมเลยอะ
ปลากออีกแล้วครับผม ตัวนี้สวยปะ เจ้าเลย บอกไปเลยกอทั้งวัน
อย่าพลาดแดกก็ดีนะมึง
<laughs>